เด็กๆแนะนำตัวกันเลยค่ะ
โอเคครับสาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับพวกเรา DVI
ต่างครับ
ปอครับ
แฟรงค์ครับ
โอ้ครับ
สมุยครับ
ชีต้าครับ
พูดถึงโชว์เมื่อกี้หน่อยเราได้ปล่อยของอะไรบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นเพลง debut single ของพวกเราฮะคือเพลง Sugar ครับผมก็เป็นเพลงแรกของพวกเราเลยนะฮะที่ได้ปล่อยตัวแบบ Official ในครั้งนี้ครับผม
ใช่แล้วนอกจาก Sugar นะครับก็ยังมี To The Top แล้วก็ยังมีโชว์พิเศษอีกหนึ่งโชว์นะครับอีกสองโชว์ที่เราได้โชว์กันไป
อ่า
ก็ประทับใจมากที่ได้มาโชว์วันนี้ แล้วก็ตื่นเต้นมากและสนุกมากหวังว่าทุกคนจะประทับใจกับโชว์ที่พวกเราทุ่มเทซ้อมกันมาอย่างหนัก
เห็นมันมีช่วงที่ให้แต่ละคนได้โชว์ความสามารถอย่างเช่นแบบอ่า main rap สามคน
อ่าครับ
อะไรเล่าหน่อย
โชว์ position นะครับผม ก็รอบนี้โชว์ position เราได้แบ่งได้แบ่งออกเป็น สาม ประเภทก็คือ ร้อง
แรป
แรปและก็เป็นเต้นรวมครับผมชีต้ายังไงฮะฝั่งแรป
ก็จริงๆพูดพูดถึงทุกฝั่งเลย ผมรู้สึกว่าโชว์ครั้งนี้มันพิเศษตรงนี้มันเหมือนเป็นโชว์ family อะฮะ
อืม
ใช่เราไม่เคยมีโชว์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วแบบเราก็ได้โอกาสมาโชว์กับทั้งพี่พี่ TRINITY ด้วย แล้วก็น้องๆ บี เอ็กซ์ ดี ด้วยครับเราก็รู้สึกว่ายินดีที่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในโชว์นี้ครับผมก็ถือว่าเรียกได้ว่าได้ทำครบทุก part แล้วก็ฝากสนับสนุนต่อไปด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ร่วมงานกับศิลปินแบบต่างชาติญี่ปุ่นใช่ไหมเออรู้สึกยังไงบ้างมันมันสำคัญยังไงมันดียังไงอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกแบบตอนแรกที่ผมรู้ว่าต้อง collab กับเขาก็รู้สึกว่าตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเพิ่งเป็นวงที่เราเป็นแบบเรียกว่าเป็นน้องใหม่อะครับ แล้วแบบว่าเราได้โอกาสที่สำคัญขนาดนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้แบบว่าประเทศเราเสียหน้าเลย
รู้สึกเหมือนกันไหมแบบ
ครับก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อืมครับผม
มันจะสร้างโอกาสอะไรยังไงไหมแบบฐานแฟนที่นู่นได้เห็นเรา
อืมผมคิดว่าการ collab ของเราครั้งเนี้ยครับมันคือการเปิดโอกาสใหม่ๆ ในด้านดนตรีอะครับเป็นการที่เราทำลายกำแพงทางภาษาเนาะดนตรีไม่มีกำแพงก็คือเราใช้ดนตรีเนี่ยมาเป็นจุดเชื่อมระหว่างประเทศของเราในสองประเทศนะฮะ
อืมคนไทยอาจจะได้รู้จักฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้น ดนตรีของทางฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้น ทางฝั่งญี่ปุ่นก็อาจจะได้รู้จักความเป็นประเทศไทยมากขึ้นด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ได้เรียนรู้การทำงานยังไงบ้างอะ
อืม
วัฒนธรรมเขามันทำยังไงไหมเออ
โอ้
ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอนแรกก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ทำงานร่วมกับเขาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาปรับตัวเข้าหาเราเราก็เบนเข้าหาเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้การทำงานมันไหลลื่นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยตอนที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วจะจะมีอีกไหม
โอ้ย
อันนี้ต้องรอเซอร์ไพรส์
อ่าขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า
นอกจากญี่ปุ่นก็อาจจะ อนาคตยังไงบ้าง
ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากทัวร์รอบโลกเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นรอติดตามนะครับทุกคน
ใช่ใช่
เออเด็กๆคาดหวังวงการ T-pop ยังไงอะวันวันนี้มันดูบูมมากเลยเนาะ
อืม
คาดหวังยังไง
เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดีกว่าครับ เป็นจุดเริ่มต้นของวงการในที่ทำให้ทุกคนผู้ฟังได้เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนทำงานเพลง ผลิตผลงานเพลง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่มีความสามารถมากๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนแบบ รู้ว่าเนี่ยประเทศไทยของเราอ่ะไม่แพ้เลยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกในเรื่องการผลิตผลงานด้านเพลงเลยครับ
สุดท้ายฝาก ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆเนาะ
ครับผม
ก็พวกเรานะครับ DVI นะครับ ขอฝากตัวพวกเราเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม รับอุปการะพวกเราด้วย
แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับที่โซเชียลมีเดียครับทุกช่องทางทาง Official DVI ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
คนถ่ายรูปก่อน